ฤกษ์ดี เปิดทางรวย 31 พฤษภาคม จุดธูป 16 ดอก ขอขมากรรมที่บ้าน เปิดทางโชคลาภ สมหวัง สมปรารถนา ขอนอบน้อมก้มกราบ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บุญคุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ เพื่อเผยแพร่ธรรมทาน คติธรรมคำสอนในวันนี้ ในวันที่ 31 พฤษภาคมนี้ ฤกษ์จุดธูป 16 ดอก ขอขมากรรม แก้ไขดวงชะตาชีวิต ด้วยตัวเราเอง อาจารย์สุทธิธรรมภาคเพียร ผู้เชี่ยวชาญวิชาโหราศาสตร์ไทย และโหราศาสตร์สากล ท่านได้คำนวณมงคลฤกษ์เอาไว้ สำหรับการจุดธูป 16 ดอก ขอขมากรรม แก้ไขดวงชะตา ด้วยตัวเราเอง สำหรับท่านผู้ที่รู้สึกว่าทำอะไรก็ติดขัด ทำอะไรก็ซวย การเงินฝืดเคือง ก็สามารถจุดธูป 16 ดอก เพื่อขอขมากรรมได้ โดยพิธีนี้ใครที่เคยทำแล้วก็สามารถทำอีกได้ ทำได้ทุกดวงชะตาราศี และขอเรียนให้ทราบว่า นี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณ เรื่องของฤกษ์จุดธูป 16 ดอกนั้น สามารถทำได้ตามเวลาที่กำหนด จึงจะเห็นผลได้ดีที่สุด และได้ผลเร็วกว่าเวลาอื่น ฤกษ์ดีที่สุดคือวันที่ 31 พฤษภาคม 2565 กำหนดเวลาคือตั้งแต่เวลา ตี 5:09 น. โดยเรื่องการทำพิธีนั้นคือ จุดธูปกลางแจ้ง 16 ดอก หรือสามารถทำในที่ร่มได้ ไม่ว่าจะเป็นทำที่บ้าน นอกบ้าน ในห้อง หรือคอนโด ตั้งจิตให้นิ่ง หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ท่องนะโมสามจบ และตั้งจิตอธิษฐานท่องในใจ อัญเชิญครูบาอาจารย์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกพระองค์ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บิดามารดา พ่อเกิด แม่เกิด พ่อซื้อ แม่ซื้อ ในทุกชาติ และเทพเทวดาที่คุ้มครองตัวเราทุกพระองค์ รวมทั้งองค์มหาเทพ มหาโพธิสัตว์ ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลาย ใน 19 ชั้นฟ้า 16 พรหมา 15 ชั้นดิน 14 ภูมิบาดาล และ 21 ภูมิพระแม่ธรณี พระแม่คงคา ที่ข้าพเจ้าอาศัยอยู่นี้ พระภูมิเจ้าที่ ผีบ้าน ผีเรือน รวมทั้งเจ้ากรรมนายเวร และเจ้าบุญนายคุณ เจ้าเกณฑ์ดวงชะตาของข้าพเจ้าทุกชาติภพ ที่เคยผูกพันกันมาในอดีต ให้มารับรู้ รับฟัง การขอขมากรรม และถอนคำสาปแช่งที่มีต่อกันในอดีตและปัจจุบันของข้าพเจ้าในครั้งนี้ แล้วเปล่งวาจา ข้าพเจ้า เอ่ยชื่อ นามสกุลของตนเองที่ใช้ในปัจจุบัน ขอขมากรรมในสิ่งที่ได้ล่วงเกินไป ทั้งกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ต่อท่านทั้งหลาย ไม่ว่าจะรู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี ระลึกได้ หรือไม่ได้ก็ดี ขอท่านผู้มีฤทธิ์ มีอำนาจ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และเจ้ากรรมนายเวร เจ้าบุญนายคุณ เจ้าเกณฑ์ดวงชะตาของข้าพเจ้าทั้งหลาย โปรดอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้าด้วยเถิด อย่าได้โกรธเคือง อย่าได้จองเวรต่อข้าพเจ้าอีกต่อไป และโปรดถอดถอนคำสาปแช่งที่ให้แก่ข้าพเจ้า หรือคำสาปใดๆ อันเกิดจากข้าพเจ้า ได้เป็นผู้กระทำหรือถูกกระทำจากท่านทั้งหลายก็ดี ขอจงดับหมดสิ้นไป ด้วยอานุภาพ พระบารมีแห่งพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ด้วยบารมีแห่งองค์มหาโพธิสัตว์เจ้าและองค์มหาเทพ โปรดเมตตา ประทานพรแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด และช่วยเปิดทาง แสงสว่างทั้งทางโลกและทางธรรม ให้การดำรงชีวิตของข้าพเจ้าจงมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้ข้าพเจ้าจงมีโชค มีลาภ มีเงิน มีทอง เหลือกิน เหลือใช้ เหลือเก็บ เป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี ด้วยเถิด และขอให้ข้าพเจ้าได้พบแต่คนดี มีคุณธรรม อยู่ในศีลในธรรม เข้ามาช่วยเหลือข้าพเจ้าด้วยเถิด สาธุ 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 จากนั้นให้เอ่ยคาถาว่าสามจบดังนี้ ปะโตเมตัง ปะระชีวินัง สุขโตจุติ จิตตะเมตะ นิพพานัง สุขโตจุติ ปะโตเมตัง ปะระชีวินัง สุขโตจุติ จิตตะเมตะ นิพพานัง สุขโตจุติ ปะโตเมตัง ปะระชีวินัง สุขโตจุติ จิตตะเมตะ นิพพานัง สุขโตจุติ หลังจากนั้นให้อธิษฐานขอพรส่วนตัวของท่าน แล้วปักธูปลงในกระถางหรือบนพื้นดินก็ได้ และอีกอย่างสำคัญคือ หากจุดธูปทำพิธีไปแล้ว เมื่อปักธูปแล้วธูปใหม่ไม่หมด ขอให้จุดและกล่าวใหม่ทั้งหมดในทันที ไม่ต้องรอให้ธูปเก่าที่ทำไปแล้วหมดก่อน เพียงเท่านี้ ถือว่าเป็นการจบพิธี เชิญทุกท่านน้อมนำไปปฏิบัติกันดูนะคะ สาธุ เพราะอะไรทำไมเราต้องขอขมากรรม เหตุผลก็คือ เพราะเนื่องจากว่า กรรมที่เป็นตัวสนับสนุนส่งเสริมให้คนบางคน มีโชคลาภอยู่เสมอ บางคนก็มี ลาภก้อนใหญ่เสียด้วย ดังนั้นเมื่อพิจารณาเหตุของคนที่ถูกหวย มีโชคลาภ ก็ลองคิดย้อนกลับดูว่าเหตุใด เราจึงอาภัพอับโชคไม่มีลาภลอยเช่นเขาบ้าง ก็เป็นเพราะกรรมดังนี้ เหตุที่ทำให้ไม่มีโชคเลย ก็เพราะในอดีตชาติหรือในชาติปัจจุบัน ไม่เคยทำบุญทำกุศล ด้วยทานใดๆเลย แม้เพียงเล็กน้อย หรือจะทำทานอะไร ก็ให้แบบเสียไม่ได้ ให้โดยที่ยังมีความตระหนี่อยู่ในใจ หรือไม่เคยช่วยเหลือใครมาก่อน ไม่เคยเกื้อกูลใคร ด้วยจิตใจ เมตตาอารีอย่างแท้จริง หรือทำบุญทำทานเพื่อเอาหน้า เอาชื่อเสียง จอมปลอม หรือหากจะช่วยใคร ต้องมีผลประโยชน์เกี่ยวข้อง จึงจะยอมทำ หรือหวังในสิ่งตอบแทนอยู่เสมอ หากเป็นผู้เคย ทำทานด้วยแก้วแหวนเงินทอง หรือของมีค่าอะไรก็ตาม ก็เป็นของที่ได้มา โดยไม่บริสุทธิ์ คือไปลักขโมย หรือฉ้อโกงเขามา เบียดเบียนมา แล้วแอบอ้างว่าจะนำไปทำบุญเป็นต้น นอกจากนั้นก็ยังไม่เคยรักษาศีลเจริญภาวนาใดๆ สังเกตได้จากจำคำสวดมนต์ไม่ได้เลย แม้แต่ง่ายๆ เช่นแค่ท่องนะโม หรือกล่าวสมาทานศีลห้า ก็จำและท่องไม่ได้ อีกทั้งยังชอบทำผิดศีลข้อ2อยู่เป็นประจำ คืออาจจะไม่ได้ขโมยของโดยตรง แต่ใช้กลวิธีอุบายต่างๆ หรือถือเอาตามวิสาสะ เอาไปโดยไม่รับอนุญาต โดยที่เจ้าของไม่รู้มาก่อน และยังไม่ได้เอ่ยปากจะให้ และที่สำคัญอาจจะเคยสร้างกรรมหนักไว้ เช่นในอดีตชาติเคยฆ่าสัตว์ พรากชีวิต ทรมานผู้อื่น แม้ว่าจะเป็นหน้าที่ก็ตาม บุญนั้นอยู่ส่วนบุญ บาปนั้นอยู่ส่วนบาป ที่ต้องให้ผลทั้งสองด้าน เจ้ากรรมนายเวรจึงมีจิตอาฆาต มาคอยบดบังโชคเอาไว้ ไม่ให้คนผู้นั้นประสบความสำเร็จ และเจริญก้าวหน้า นั่นเอง ดังนั้นการขอขมากรรมจึงเป็นการขอโทษ ขออโหสิกรรม ต่อกัน เปลี่ยนจากศัตรูให้กลายเป็นมิตร ด้วยการประพฤติตัวใหม่ หลังการจบขอขมา ซึ่งพระพุทธเจ้านั้นก็ได้กำหนดไว้แล้วว่า เราปุถุชนทั่วไปให้หมั่นรักษาศีลห้าข้ออยู่เป็นประจำ ก็จะไม่มีทางก่อบาปใหม่ได้เลย สาธุ
และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับฟังได้บุญร่วมกันนะคะ ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะ สาธุ
ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ